ถูกมาพร้อมแล้วนะครับในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ขวัญใจน้องเพลงเป็นตัวนำลมโชยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ การกล้องเป็นตัวนำ ขวัญใจน้องเพลงเป็นตัวที่สอง วิเชียรบุรีที่สาม ที่โค้งที่ป้ายแปดในขณะนี้ ขวัญใจน้องเพลงเป็นตัวนำ การกล้องเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้าย เจ็ดในขณะนี้ ลมโชยเป็นตัวนำแล้ว กวินที่สอง ก้านกล้องที่สามถัดไปเป็นวิเชียรบุรี ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ลมโชย เป็นตัวนำ วิเชียรบุรีเริ่มแรงข้างนอกเป็นตัวที่สองแล้วถัดไปเป็น กวินและลมขณะนี้ ลมโชยเป็นตัวนำวิเชียรบุรีเริ่มแรงข้างนอกขึ้นมาขณะนี้เป็นตัวนำคู่กัน ขณะนี้วิเชียรบุรีเป็นตัวนำลมโชยเป็นตัวที่สองก้านกล้องที่สาม ดวงใจภักดีที่สี่